วันนี้เราอยู่กันที่วัดป่าคูณวิปัสสนานะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เราก็ถือโอกาสมาทำบุญวันเกิดนะครับ แล้วก็มาดู ไฟ UFO โซล่าเซลล์ และก็ไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์รวมไปถึงไฟหัวเสากลมโซล่าเซลล์ด้วยนะครับ ที่หลวงพ่อได้ไว้วางใจเลือกใช้ไฟจากร้านของเรานะครับ ในการติดตั้งบริเวณรอบพระธาตุนะครับ รอบองค์พระธาตุแล้วก็รอบบริเวณวัดนะครับ มากกว่า 50 โคมเลยนะครับ ก็จะมีไฟแบบนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูนะ มีเป็นตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นไฟ UFO โซล่าเซลล์นะครับ JD รุ่น 20,000 วัตต์นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดนะ กันน้ำกันแดดกันฝน หลวงพ่อก็จะติดตั้งที่เสานะครับ ความสูงอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะเป็นไฟโซล่าเซลล์นะครับ เป็นทรงกลมขนาด 20 เซนแล้วก็ขนาด 30 เซนตามลำดับนะครับ อันนี้หลวงพ่อก็เอามาประยุกต์นะครับทำเป็นโคมไฟกิ่งนะครับ เวลากลางคืนไฟก็จะออกพร้อมกันสว่างไสวเลยนะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่หลวงพ่อเลือกใช้เป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นรุ่น JD จินเดียนรุ่น 1,000 วัตต์นะครับ ส่องไปยังองค์พระนอนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะติดไป 4 จุดนะครับ หลวงพ่อเลือกเป็นแสงสีขาวนะครับ ตัวโคมสปอตไลท์ก็จะติดลักษณะอย่างนี้นะครับ โดยหันองศาให้ส่องไปทางองค์พระนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงขนาดใหญ่เลย ก็จะติดให้รับแสงนะครับในลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือแสงลงมานะครับประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ไฟก็เต็มแล้วนะครับ แล้วก็สายไฟก็ลากมา สายไฟนี่จะยาว 5 เมตรนะครับ ถ้าไม่พอเราเพิ่มได้นะครับ โดยเพิ่มไปที่ 5 เมตร หรือ 10 เมตรนะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 จุดครับ ส่องไปยังองค์พระ
LED Master รับติดตั้งไฟแผงโซล่าเซลล์บริการถึงใจรวดเร็ว มีบริการหลังการขาย หน่วยงานราชการบริษัทห้างร้านต่างไว้วางใจ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน LED Master รับติดตั้งไฟแผงโซล่าเซลล์บริการถึงใจรวดเร็ว มีบริการหลังการ
ก็ต้องขอขอบคุณญาติโยมนะครับ แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วมกันทำบุญนะครับ ซื้อไฟซื้อโคมไฟมาถวายวัดนะครับ ทางเรานะครับก็จะนำส่งหลอดไฟที่สว่างสว่างสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ เพื่อนำส่งมอบให้กับทางวัดได้ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีติดขัดตรงไหนนะครับ ไฟไม่สว่างหรือไฟเสียตรงไหน เราก็จะติดตามนะครับ ดูแลแก้ไขให้กับทางหลวงพ่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามร้านค้า ฝากกดกระดิ่ง กด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ